สวัสดีครับพี่โอนิติเทพโอเคนิติเทพครับคลิปนี้เราจะคุยกันถึงภาพยนตร์ญี่ปุ่นอีกแล้วครับปีนี้เพิ่งจะวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์ตอนนี้พี่โอบันทึกคลิปวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์นะเดือนครึ่งเท่านั้นเองเรามีหนังญี่ปุ่นฉายในโรงภาพยนตร์ไปแล้วกว่าสิบเรื่องและเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สี่ที่เข้าฉายในเทศกาลอนิเมะนะครับยังไม่นับเรื่องก่อนหน้านั้นที่มีนอกอนิเมะนอกเทศกาลเยอะ เรื่องที่สี่ในเทศกาลที่จัดไปตั้งแต่วันที่สองถึงสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาหลายสาขานะครับและเรื่องนี้ก็เป็นหนึ่งในเรื่องพิเศษที่มีกิจกรรมพิเศษมีของพรีเมียมอะไรประมาณนั้นแต่ว่าพี่โอก็ไม่ได้ไปร่วมงานทั้งๆที่ได้รับเชิญนะครับเนื่องจากติดภารกิจก็เช่นเดียวกับภาพยนตร์เรื่อง Mask Rider Fight ซึ่งทำคลิปไปก่อนหน้านี้วันนี้พี่โอก็เลยจัดดูสองเรื่องนี้รอบปกติซึ่งเพิ่งจะเข้ารอบปกติวันนี้วันแรกนะครับสิบห้ากุมภาพันธ์หลังจากที่ฉายรอบพิเศษมาแล้วสองสัปดาห์แล้วก็ทำรายได้เต็มรอบมีคนดูเต็มโรงไปแล้วนะครับวันนี้ที่พี่โอดูเมื่อเทียบกับไฟส์ ก็คนดูค่อนข้างเยอะกว่าอาจจะเป็นเพราะเรื่องนี้ สามารถเข้าถึงผู้คนได้ง่ายแล้วที่สำคัญวันนี้ สงสัยมากเลย พี่โอดูในโรงภาพยนตร์คิดซีนีมาซึ่งวันนี้มันเป็นวัน พฤหัสใช่ไหมมันยังไม่ใช่รอบของเด็กนะครับสงสัยอยู่ว่าถ้าเป็นรอบของเด็กถ้าเป็น วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเรื่องนี้จะยังคงเป็น ฉายอยู่ในโรงเด็กและจัดให้เป็นรอบของเด็กหรือเปล่าเพราะบางทีทางผู้บริหารของโรงภาพยนตร์ก็อาจจะเข้าใจว่าหนังประเภทหนังอนิเมะเป็นหลักเนี่ยหนังอนิเมะหนังเด็กหนังหมานี่พวกนี้น่าจะเป็นหนังที่เหมาะกับเด็กเราเคยเจอเหตุการณ์ประเภทเรื่องสเตรและเรื่องคุณตูบสายดากมาแล้วนะครับเขาก็น่าจะ มีบทเรียนจดจำว่าเขาจะต้องดูหนังก่อนแล้วเรื่องนี้ชื่อภาษาอังกฤษก็บอกชัดๆอยู่แล้วเนี่ยโคมาดะ A Whisky Family วิสกี้มันคืออะไรวิสกี้มันคือเหล้าแล้วภาพที่เห็นเนี่ยเห็นอยู่ชัดเลยมันเป็นถังไม้ที่เก็บไว้เอ่อเก็บบ่มสุราแอลกอฮอล์ทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยทั้งภาพนี้เต็มไปด้วยเหล้าและนี่คือ ภาพภายในโรงกลั่นโรงกลั่นเหล้า โรงกลั่นวิสกี้ชื่อโคมาดะโคมาดะเป็นนามสกุลของผู้หญิงคนนี้นะครับแล้วเขาบอกว่าสำหรับฉันแล้วที่นี่คือครอบครัวยินดีต้อนรับสู่โรงกลั่นโคมาดะโรงกลั่นสุรานั่นเองครับหนังเรื่องนี้ได้ไปเป็น ตัวแทนได้ ผลงานจัดแสดงอย่างเป็นทางการในเทศกาลหนัง <laughs> ผมพี่โอไม่ได้ใส่แว่นแล้ว อ่านอ่านไม่สะดวกไม่เป็นไรคุณผู้ชมข้อเรื่องพวกนี้ไปหาข้อมูลตัวเองสิ่งที่คุณผู้ชมอาจจะอยากรู้ก็เป็นว่าพี่โอรู้สึกยังไงกับหนังเรื่องนี้มากกว่านะครับหนังเรื่องนี้ได้คะแนนพี่โอดูแล้วพี่โอรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้น่าจะได้คะแนนสูงได้คะแนนเยอะนะในข้อมูลใน ไอ เอ็ม ดี บี ก็พอจะมีอยู่ว่าความยาวของเรื่องนี้หนึ่งชั่วโมงสามสิบห้านาทีผู้กำกับเป็นผู้กำกับใหม่นะครับ กำกับเรื่องนี้เป็นครั้งแรกแต่คะแนนที่ได้นี่ไม่ถูกใจพี่โอเลยคะแนนใน ไอ เอ็ม ดี บี คนมาโหวตกันประมาณห้าสิบกว่าคนเฉลี่ยให้เพียงแค่ หกจุดหก เต็มสิบเท่านั้นเองแต่สำหรับตัวพี่โอแล้วพี่โอมีความชื่นชอบเรื่องนี้มาก แล้วก็มีความรู้สึกรู้สึกดีพี่โอโพสต์ Facebook ไปก่อนหน้าที่จะทำคลิปรู้สึกดีที่ได้ดูอนิเมะ เกี่ยวกับโรงกลั่นสุราในโรงเด็ก <laughs> ในโรงคิดซีเนมาดูแล้ว คนต่อให้คนที่ไม่ได้กินเหล้าเป็นประจำดูแล้วก็ อยากจะดื่มด่ำกับรสชาติของสุราแต่ละอย่างแต่ละอย่างที่ปรากฏในเรื่องเหลือเกินนะครับแล้วเราก็ได้รับรู้มันคล้ายสารคดีเลยนะได้รับรู้ว่าวิธีการยากลำบากกว่าจะได้เป็นสุราชั้นดีเนี่ยมันต้องมีส่วนผสมมีวัตถุดิบขนาดไหนต้องมีสาเกดิบต้องมีการเบลนด์ต้องมีการหมักต้องมีการเอ่ออะไรนะ บ่มเขาใช้กับไวน์ในเรื่องในเรื่องดูในเรื่องนี้ได้ความรู้เต็มไปหมดเลยนะครับบ่มใช้กับไวน์หมักใช้กับเหล้าเออประมาณนี้แล้วก็ต้องใช้เวลาหลังจากที่ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยผลิตออกมาเป็นเหล้าเรียบร้อยแล้วก็มาบรรจุใส่ถังไม้นี้เราก็ต้องเก็บมันไปอีกสิบปีสิบห้าปีสิบสองปีสิบแปดปีแล้วแต่ว่าจะทำให้รสชาติออกมานุ่มนวลขนาดไหน มันเป็นเรื่องที่ยากลำบากยากตั้งแต่คัดวัตถุดิบยากตั้งแต่การผสมยากตั้งแต่การกลั่น แล้วก็ยากไปตั้งแต่การเก็บเก็บไม่ดีลงงานแบบว่าโดนแดดเผาโดนอะไรหน่อยก็ก็ไม่ได้มัน จุกจิกมากเพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้ออกมาผลผลิตที่ได้ออกมานี้มันล้ำค่ามากๆนะครับแล้วคนเราเนี่ยรณรงค์กันให้เลิกเหล้าแล้วพอมาได้ดูหนังเรื่องนี้ความอยากเลิกเหล้าของเรามันก็จะหาย มันก็โอ้โหเขาอุตส่าห์ทำมาอย่างยากลำบากขนาดนี้นะเราจะเราจะเลิกดื่มไปทำไม เราก็ต้องเห็นใจเขานะครับเพราะว่าฐานะของครอบครัวนี้มันมันงอนแง่นแล้วอีกประการหนึ่งสำคัญอันนี้อันนี้เป็นส่วนที่ชอบไปแล้วนะอีกประการสำคัญก็คือเรื่องเกี่ยวกับภัยธรรมชาติในประเทศญี่ปุ่นนี่พี่โอ นี่พี่โอพูดพูดถึงเรื่องไปโดยพยายามจะไม่สปอยนะครับเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับภัยธรรมชาติของญี่ปุ่นมันหนักหนาสาหัสสิ่งต่างเอ่อสิ่งที่เกี่ยวข้องกับ ภัยธรรมชาติถ้าปรากฏในหนังของญี่ปุ่นเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยมันสามารถเรียกความเห็นใจ ความเศร้าสลดความรู้สึกหดหู่ในใจของพี่โอได้เสมอโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นกรณีญี่ปุ่นก็คือแผ่นดินไหวนะครับแผ่นดินไหวทำให้โรงงานพังโรงงานพังเหล้าเล่าอะไรพวกนี้ที่จะต้องเก็บต้องรอมันพังไปหมดเลยเครื่องกลั่นพังไปหมดครอบครัวย่ำแย่เพราะนี่มันเป็นกิจการครอบครัวโอท็อปอะไรประมาณนี้ พ่อก็เสียชีวิตไป ไม่ไหวลูกก็อยู่ไม่ได้ เพราะว่าถ้าเอ่อลูกอยากจะทำต่อแต่ว่าเมื่อไม่มีอะไรให้ทำแล้วแล้วโรงงานนี้อาจจะต้องปิดตัวลงลูกลูกลูกที่ควรจะรับช่วงก็ไปส่วนเธอคนนี้เป็นลูกที่ไม่ได้ตั้งใจว่าจะรับช่วง ก็ต้องมารับเป็นประธานบริษัทนะครับประธานบริษัทยังอายุน้อยอยู่เลยอันนี้อันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับประธานบริษัทใครที่ชอบละครคุณธรรมก็น่าจะชอบเรื่องนี้นะครับว่านี่สามแล้วคำชมของพี่โอสี่ก็คือพระเอกซึ่งไม่ปรากฏในโปสเตอร์ พระเอกเป็นนักข่าวเป็นสื่อมวลชนเป็นคนเขียนคอลัมน์นี่มันก็ตรงกับพี่โอสิ่งที่ตรงกับพี่โอจากเรื่องนี้มันมีถึงสอง สองกรณีนะครับกรณีที่หนึ่งก็คือการเป็นสื่อมวลชนการทำข่าวการออกไปสัมภาษณ์พี่โอชอบเขียนคอลัมน์แต่ก่อนเมื่อสิบปียี่สิบปีที่แล้วเนี่ยพี่โอเขียนหนังสือเป็นอาชีพนะครับแล้วก็เหมือนกับบก.ของพระเอกเลย บังเอิญเขียนไปแล้วเขาชอบ โดยที่ไม่ได้ตั้งใจว่าจะทำเป็นอาชีพไปไปมาๆมีคนมาติดต่อหนังสือ Pop Magazine Film and Star ดี เอ็น เอ มาติดต่อพี่โอกลายเป็นคนเขียนหนังสือเป็นอาชีพไปเลยตอนนี้หนังสือพวกนั้น หายไปหมดแล้วนะครับก็เลยกลายมาเป็น <laughs> นักพูดอยู่ใน YouTube ของตัวเองเองไปไปต่อเนื่องนะครับก็ นั่นเป็นสิ่งที่โดนพี่โออีกประการหนึ่งอันนั้นนอกจากบก.แล้วนะตัวพระเอกก็เหมือนกัน คนที่ ไปหาข่าวหาข้อมูลโดยที่ไม่ศึกษาตื้นลึกหนาบางของแหล่งข่าวก่อนเนี่ยมันจะทำให้เกิดการเสียหน้าอันนี้เป็นสิ่งที่สอนบรรดาสื่อมวลชนได้เป็นอย่างดีโดยเฉพาะสื่อสื่อบันเทิงสื่อ สื่อสื่อทุกประเภทแหละพี่โอไม่เจาะจงดีกว่านะครับเดี๋ยวจะไปหาว่ากระทบใครนะครับแต่ว่ามันมีคนแบบนี้จริงๆมีสื่อที่ไม่หาข้อมูลจริงๆบางทีไม่เอกไม่โทไม่ตรีอันนี้เราก็ได้เรียนรู้ว่าญี่ปุ่นเขามีวรรณยุกต์ด้วยเหมือนกันนะ พระเอก มันมันมีคนในเรื่องเดี๋ยวพี่โอจะสปอยคนในเรื่อง จำชื่อบริษัทผิดว่าโอกับโอเงี้ยอย่างโอโอโอแล้วไปทักท้วงเขาอ้าวเรื่องนี้มันเป็นอย่างนั้นไม่ใช่เหรอก็เอ้ยนี่ไม่ใช่ผมนะตัวสะกดไม้จัตวาวรรณยุกต์มันคนละตัวกันนั่นแหละก็ทำให้ผิดพลาดเป็นเรื่องใหญ่ได้นะครับและบางทีการที่เขียนอะไรพิมพ์อะไรไปโดยไม่คิดไม่ไตร่ตรองเนี่ยก็อาจจะเกิดเป็นปัญหาในเรื่องนี้ก็มีปรากฏ เรื่องความดราม่าของครอบครัวของเอ่อพระเอกเป็นคนที่ต้องมาทำข่าวสัมภาษณ์กับนางเอก นางเอกพาไปสัมภาษณ์กับโรงกลั่นทั่วไปหมด แล้วก็เกิดเป็นความผูกพันความเรียนรู้ซึ่งกันและกัน อันนี้เป็นรายละเอียดปลีกย่อยที่ทำให้สารคดีเรื่องนี้สนุก มันเหมือนสารคดีนะ แต่มันมีเรื่องราวทำให้สนุกนะครับ ก็อีกประการหนึ่ง นอกเหนือจากตัวพระเอกแล้ว ก็ตัวก็ตัวนางเอก ทีนี้มาตัวนางเอกก็โดนพี่โอ อาชีพของนางเอกนี่เป็นอาชีพเดียวที่กินเหล้าในเวลางานได้ <laughs> ไม่เคยเจอมาก่อนนะครับ ปกติคนห้ามกินเหล้าในเวลางาน แต่นี่งานนี้ไม่กินเหล้าไม่ได้ แล้วพี่โอก็เคยทำอาชีพนี้ด้วยเหมือนกัน แต่พี่โอเป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นหน้าม้า เป็น เอ่อ ถ้าพูดภาษา รูๆหน่อยก็เป็น พี อาร์ หนุ่มหล่อนะครับ ที่ อาร์ ซี เอ นี่นะ พี อาร์ หนุ่มหล่อ ที่ อาร์ ซี เอ ตอนนั้นมันมีร้านเปิด แล้วก็ร้านเราอยู่ข้างๆ รูทชื่อร้านทำเอาพูดชื่อได้เพราะว่าไม่มีร้านนี้แล้วนะครับ บอกอตี้จากหนังสือป๊อปเป็นคนแนะนำให้พี่โอไปทำ ก็ รูทมีคนเข้าเยอะ ร้านนี้อยู่ติดกันแต่ไม่มีคนเข้า เขาก็เลยให้พี่โอเนี่ยไปนั่งหน้าร้านแล้วก็กินเหล้าหน้าร้าน เหมือนกับ เรียกคนเป็นหน้าม้าประมาณนั้น เรียกคนพอคนเข้ามาปุ๊บเราก็ชวนเขากินชวนเขากิน นี่ก็เป็นอาชีพที่ต้องกินนะครับ ไม่กินไม่ได้ เหล้าไม่หมดไม่ได้ เหล้าไม่หมดไม่ให้กลับ เหล้าไม่หมดไม่จ่ายเงิน เหล้าไม่หมดหักเงิน เป็น เป็นเรื่องแปลกใช่ไหมว่าอาชีพกินเหล้ามันมีในโลกจริงๆนะครับ แล้วก็ทำได้อยู่หลายเดือนสุขภาพทรุดโทรมมากตอนนั้น ก็หลังจากนั้นแล้วเลิกเที่ยว อาร์ ซี เอ เลิกเที่ยวกลางคืนไปเลยหลังจากหลังจากที่ทำงานนี้เป็นอาชีพไปแล้วครับ ก็เป็นเรื่องที่โดนตัวพี่โอมาก แล้วรายละเอียดปลีกย่อยเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นลายมือ ลายมือนี้ต้องให้คนนี้อ่านเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย พี่โอไม่อยากจะสปอยโดยระบุชื่อตัวละครนะครับ อย่างความสัมพันธ์ของตัวละครตัวนี้มันมีที่มาที่ไปอย่างนี้ สิ่งนี้ถึงได้เกิดสิ่งนี้ อะไรนะ ปฏิจจสมุปบาทมากนะครับ ทั้งๆที่เป็นเรื่องของสุราอาหาร เอ่อ หนังเด็กนะครับ หนังเด็กอยู่ในโรงคิด มันดี มันดูแล้วอิ่ม แต่ว่าไม่มีฉากไหนที่ดราม่าน้ำตาแตกนะครับ จะมีเกือบๆบางคนอาจจะแตกบ้าง แต่ว่าพี่โออาจจะใจแข็งไปแล้วตอนนี้ ก็ชอบเรื่องนี้ถึงขั้น ไม่รู้จะหักคะแนนตรงไหนครับ ไม่รู้จะหักคะแนนตรงไหน ก็เท่ากับว่าเรื่องนี้สิบเต็มอีกเรื่องหนึ่งแล้ว เป็นสิบเต็มต่อจาก เรื่องที่สองในเทศกาลอนิเมะต่อจากกันดั้มครับ ไอ้ Silent Love พี่โอให้สิบเต็มหรือเปล่าจำไม่ได้แล้ว ก็รู้สึกจะสูงเหมือนกันนะครับ ก็เป็นอันว่า ปีนี้มีหนังที่พี่โอให้สิบเต็มในปริมาณมากที่สุดเร็วที่สุดในบรรดาทุกปีตั้งแต่ทำคลิป YouTube มา ถึงแม้ว่ามันจะไม่เข้มข้นไม่สะใจไม่เลือดสาดไม่แบบว่าไม่ยิ่งใหญ่อลังการแบบกันดั้มแต่คะแนนคือสิบเต็มมันสิบเต็มในขอบเขตของมันนะครับ ก็สนุกมาก อยากจะให้ได้ดื่มด่ำกับ อรรถรสของภาพยนตร์เรื่องนี้เช่นกัน เมื่อดื่มด่ำกับภาพยนตร์เรื่องนี้แล้ว น่าจะอยากดื่มด่ำกับวิสกี้ต่างๆที่เขากลั่นออกมาอย่างยากลำบากด้วยเช่นกันนะครับ คลิปนี้น่าจะห้ามเด็กดูนะ เพราะว่าเด็กๆไม่ควรดื่มเหล้า แล้วพบกันในคลิปต่างๆคลิปอื่นๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ